ราคานี่ ชาวนาว้าวุ่นพี่น้อง ข้าวหอมมะลิสด โรงสีจังหวัดสุรินทร์ ติดป้ายรับซื้อกิโลกรัมละสิบสี่บาท ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่าพี่น้อง ส่วนข้าวแห้ง หอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่กิโลกรัมละ สิบแปดบาทห้าสิบ หรือตันละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ราคานี้ ชาวนาว้าวุ่นเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัด หรือต่างประเทศ มื้อนี้พาพี่น้องมาชม ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศยามมื้อเช้า วันออกพรรษาพี่น้อง มื้อนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม ราคาข้าวเปลือกสดหอมมะลิข้าวนาปีพี่น้อง ทางจังหวัดสุรินทร์ขึ้นป้ายติดหน้าโรงสีข้าวสดความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท หรือตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพี่น้อง ส่วนข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้อที่กิโลละ สิบแปดบาทห้าสิบ หรือตันละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถือว่าราคานี่ ค่อนข้าง จะสูงอยู่พี่น้อง แต่กะมีเอ๊ะอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ทาง พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บ่ทันมีเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ทางโซนอำเภอเมืองเกี่ยวข้าวออกสู่ ตลาดพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่ทันมีพี่น้องเกษตรกรที่เอาข้าว ใหม่ข้าวนาปีข้าวสดออกขายอยู่พี่น้อง เพราะว่า บ่ทันถึงฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้อง แต่โรงสีเพิ่นติดป้ายไว้ก่อนแล้วพี่น้อง ช่วงข้าวออกหลายๆ ช่วงปลายๆเดือนตุลานี่ ราคายังคงสิเป็นราคา สิบสี่ บาทหรือเปล่าพี่น้อง ราคารับซื้อข้าวสด ราคานี่ ซื้อจริงบ่พี่น้อง ส่วน พี่น้องเกษตรกรทาง ศรีสะเกษ ทางจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์พอหน่อยไปทางกันทรลักษ์ ราคา ข้าวสดเพิ่นรับซื้อที่ ติดป้ายไว้ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ ส่วนข้าวแห้งเพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทห้าสิบหรือตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทพี่น้องสำหรับข้าวแห้งหอมมะลิ มาละพี่น้องโซนทางอุบล อุบลข้าวสดเพิ่นเปิดราคาที่สิบเอ็ดบาท หกสิบสตางค์พี่น้อง หกสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทพี่น้อง ราคาข้าวสดส่วนข้าวแห้งเพิ่นก็รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับข้าวแห้งหอมมะลิ พี่น้อง ก็ถือว่าราคาแต่ละพื้นที่ ก็ยัง แปรปรวนอยู่พี่น้อง แต่ละจังหวัดรับซื้อราคาบ่เท่ากันพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์บ้านพ่อหน่อยขึ้นป้ายไว้ข้าวสด กิโลกรัมละสิบสี่บาทพี่น้อง เพิ่นติดป้ายมื้อวานน่ะโอ้ราคานี่ชาวนาก็ยังพอยิ้มได้ แต่จะรับซื้อ จริง บ่พี่น้องช่วงปลายเดือนนี้ยังสิคงอยู่ราคากิโลกรัมละสิบสี่บาทบ่สำหรับข้าวสดพี่น้อง ฮะว่านำบ่เป็นพี่น้อง ชาวนาเฮาคันราคานี่ก็ว้าวุ่นเลยพอดีพี่น้องก็ยิ้มได้อยู่นะช่วงปลายเดือนตุลานี่ข้าวเจ้าหอมมะลิกขสิบห้าก็จะออกสู่ตลาด ออกสู่โรงสีพี่น้อง มามื้อนี้มาอัปเดตราคาข้าวแน่พี่น้อง อัปเดตราคาข้าว ข้าวเปลือก หอมมะลิแห้งพี่น้อง ปี เพิ่นปีหกหกทับหกเจ็ดพี่น้องข้าวเก่า ทางโรงสี ขึ้นป้ายติดรับซื้ออยู่ทางจังหวัดสุรินทร์เพิ่นรับซื้ออยู่ที่ ตันละ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพี่น้องสำหรับข้าวหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดนครราชสีมารับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทอุบลราชธานีรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทบุรีรัมย์รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน หกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ร้อยเอ็ดรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทมหาสารคามรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ชัยภูมิรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับข้าว แห้งหอมมะลิ ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องช่วงนี้ข้าว นาปีก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ส่วนมากทางบ้านพ่อหน่อย ก็ยังบ่ทันมี ข้าว ใหม่ออกมาขาย สู่โรงสีอยู่พี่น้อง คาดการณ์ว่าราวๆวันที่ยี่สิบ เป็นต้นไป อาจจะมีข้าวสดออกขายสู่ โรงสีสู่ตลาด ส่วนนี้ตอนนี้กะ ทางโรงสีกะ เดือดกันอยู่พี่น้อง เพราะว่า สมาคมโรงสี ส่งออกข้าวเพิ่น ตั้งราคา ค่อนข้างจะให้ ทางโรงสีที่เพิ่นรับซื้อข้าวจากพี่น้องเกษตรกร รับซื้อข้าว ในราคาที่ แทบจะว่าต่ำพี่น้อง มันก็ว้าวุ่นกันอยู่เด้พี่น้องสำหรับราคาข้าว คือว่าสมาพันธ์โรงสีเขายังถกเถียงกันอยู่พี่น้อง เดือดอยู่ จะให้ทางโรงสีที่รับซื้อโดยตรงจากพี่น้องเกษตรกรรับซื้อ ราคา ค่อนข้างจะต่ำพี่น้อง เพราะว่าบางโรงสีตอนนี้ ราคาข้าวใหม่เพิ่นติดราคาอยู่ที่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ บางโรงสี ก็ติดอยู่ที่สิบเอ็ดบาทพี่น้อง ส่วนบ้านป้าหน่อยติดราคาข้าวสดรับซื้อข้าวสดความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สิบสี่บาท ค่อนข้างจะสูง แต่เพิ่นสิซื้อจริง ราคาเท่าใดก็คือว่าล่ะพี่น้อง ราคาเพิ่นที่ติดมื้อวานสิบสี่บาท เพราะว่ายังบ่มีเกษตรกรชาวไร่ชาวนาออกมาขายข้าวสดอยู่พี่น้อง ช่วงปลายเดือนตุลาก็ต้องมาอัปเดตกันอีกเทื่อว่าราคา จะลดลงบ่สำหรับราคาข้าวสดที่เพิ่นติดป้ายรับซื้ออยู่พี่น้อง มันก็เป็นกลไกตลาดนั่นแหละพี่น้อง เว้าง่ายๆติดไว้ ข้าวสดกิโลละสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาท ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรก็บ่มีข้าวขายให้ดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเก็บเกี่ยวอยู่พี่น้อง อ่ะพอถึงช่วงเก็บเกี่ยวราคากะ ตามสเต็ปพี่น้องก็ลดฮวบลง เพราะว่าข้าวออกสู่ตลาดหลายเพิ่นว่าอ่ะ ตามกลไกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องดีใจดอกราคาป้ายตามโรงสีนั่นพี่น้อง แม้นสิติดสูงปานใดกะ ช่วงราคา ช่วงข้าวออกสู่ตลาดหลายราคาก็ตกต่ำคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา มื้อวันที่สิบเจ็ดตุลาวันออกพรรษาพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งหมอกพี่น้อง เบิ่งหมอก มื้อนี้พ่อหน่อยมาหน้าตาเช้าพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศพี่น้องยามเช้าๆ หมอกน้ำค้างลงโอ้ยยอดเขาพี่น้อง เขานี่เป็นเขาหอมมะลิร้อยห้าพี่น้อง แปลงนี้ก็พุ่นละ ปลายปลายพฤศจิกาจังสิได้เก็บเกี่ยวพี่น้อง อ่ะมาลุ้นมาว่านำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้กะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง กะเอาข้อมูลข่าวสารราคา ติดป้ายซื้อข้าวสดทางโรงสี โรงสี ติดราคานี่ ชาวนาว้าวุ่นพี่น้อง ว่าตอนขายเพิ่นจะซื้อถึงจริงบ่พี่น้อง เอ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทอง ท้ายนี้ครับพ่อหน่อยก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย